คลิปนี้จะพาเฮ็ดยาหม่องเนาะจ้ะ ทดลองยาหม่องจากไอ้หญ้าเอ็นยืด เมื่อเก็บมาเคี่ยวได้เป็นน้ำแล้วเนาะจ้ะ น้ำยา อันนี้ก็สิใส่กับไอ้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันบักพร้าว กับวาสลีนสองขวด กับยาหม่องส่วนผสมเนาะจ้ะ มันยาเอ็นยืดเนาะจ้ะ แม่ใส่ลงไปในหม้อก่อนแล้ว บัดนี้แม่ก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวสี่ร้อยมิลลิลิตรลงไปแล้วก็กับไอ้วาสลีนแล้วก็ยาหม่องนะจ๊ะ บ่เฮ็ดไฟแรงเอาพอไอ้ให้พวกนี้ละลายเนาะจ้ะ เอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วเนาะจ้ะ กว่าผลมันยาหม่องขวดหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่สิมันมะพร้าว มันมะพร้าวสกัดเย็นสี่ร้อย แล้วก็วาสลีนสองขวด สองกระปุก ลงไปในหม้อแล้วเนาะจ้ะ ต้มอ่อนๆ น้ำมัน เปิดจักเบอร์สาม เคี่ยวพอไอ้ให้ไอ้นี่ละลายเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่ไฟแรงแบบเดือดปุดๆสีงาม สีเขียว น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ยาหม่อง ยาหม่องก็ใส่เอากลิ่นมันเนาะจ้ะเนาะ นอกนั้นก็มีแต่ของดีๆรอให้อันนี้ละลายก่อน เข้ากันได้ที่แล้วเนาะจ้ะ แม่ก็สิปล่อยไว้ให้มันไอ้เย็นลงสักหน่อยเนาะ บ่แม่นให้เย็นดอก เอาอุ่นๆ แล้วมากรอกใส่ขวด รอให้มันเย็นแล้วมันก็สิจับตัวเป็นยาหม่อง มารอชมกันจ้า แล้วสีเขียวงามขนาดเลยจ้ะ บัดนี้แม่ก็จะมากรอกใส่ขวดที่เตรียมไว้นี่ล่ะ วาสลีนไอ้เป่ากล่องเป่าก็จะกรอกใส่ ตักออกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ยาหม่องของแม่ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะ หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ สีบ่เขียว เพราะว่า หญ้าเอ็นยืดแม่อ้อยเอามาน้อยเนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าจะเฮ็ดใหม่